ครับ กราบสวัสดีช่วงบ่ายของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆ ท่านครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ของทางช่องครับพี่น้องครับ ก็สิมาตอบคำถาม FC อีกเช่นเดิมครับ FC โทรมาถามว่าแยกโตลูกแฝดได้บ่ แยกได้ครับพี่น้องครับ ผมก็ส่งฟรีให้ 200 กิโล เก็บเงินปลายทางคือเก่าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ก่อนครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งครับ แฝดเมีย แฝดชายนี่ครับ ผมคิดในราคา 19,500 บาทครับพี่น้องครับ นี่ ตัวยางไปอยู่นี่ครับพี่น้องครับ บ่ต้องเอาแม่สาวก็ได้ เอาตัวแม่ลูกแฝดก็ได้ นั่นตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นที่เขาถอดข้างหนึ่ง เพิ่งได้ลูกมาสองตัวแล้วครับพี่น้องครับ นั่นลูกสาวใหญ่เพิ่น เป็นแม่สาว 13 เดือน นี่เป็นลูกแฝด นี่ครับ คิดในราคานี่แหละครับพี่น้องครับ 19,500 บาทเด้อครับพี่น้องครับ เอาตัวลูกแฝดกับพ่อวาครับพี่น้อง จัดให้ได้หมดครับ นี่ครับ เบิ่งชัดๆ ครับพี่น้องครับ นี่แฝดตัวน้องตัวเมียนี่ครับ แยกได้ราคานี่แหละครับพี่น้องครับ 19,500 บาทเด้อครับพี่น้องครับ เป็นงวดที่ให้ลูกหัวปีท้ายปีแล้วครับพี่น้องครับ พี่น้องก็พิจารณาเอา บ่ต้องไปซีเรียสมันนำเขาหรอกครับพี่น้องครับ ว่าแต่มันสด แล้วก็มันให้ลูกดี น้ำนมดีครับพี่น้องครับ นี่สูง 130 ครับ งัวเท่าบดครบเครื่อง นี่ครับ อันนี้ตัวแฝดพี่นี่ครับพี่น้อง เห็นมันชัดๆ ครับพี่น้องครับ ของเขาบ่มีหมกเม็ดครับ ย่างแขนลาขาเกิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับพี่น้องครับ ย้ำว่า 19,500 บาทนะครับ ถ้าแยกครับพี่น้องครับ แล้วโทรมาหาผมได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ มันชัดๆ ครับพี่น้องครับ หายากเลยครับ ลูกแฝดครับพี่น้องครับ นี่มันชัดๆ ครับพี่น้องครับ อยากได้อีหลีโทรมาแต่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ กินหญ้าดีครับ แม่อ่างๆ พลๆ ดูกหมูครับพี่น้องครับ อันที่เขาเป็นถอดเกิดจากอุบัติเหตุ งัวชนกันในคอก เขาคัดเหล็กครับพี่น้องครับ คอกเป็นคอกเหล็ก คอกคนเลี้ยงเก่าครับ ครับ งัวเลี้ยงแบบบ้านๆ สมบูรณ์ดี น้ำนมแม่ดีครับ ขนาดลูกกินนมสองตัวครับ นี่ครับ ถ้างัวน้อยเดือนกว่า น้ำนมบ่ดี บ่สมบูรณ์ปานนี้ครับพี่น้องครับ เอา ฝากไว้เป็นแนวทางครับ สำหรับคลิปนี้จะไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ กราบสวัสดีครับ